มาครับทุกคน <laughs> เรามาเปิดที่กิจของเราดีกว่าครับไปครับทุกคน โอเคเต็มกราฟโอเค เต็มกราฟ มาเลย โอ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ กูงงละ มันจะไม่มีมาเลยหรือมาสองใบอะไรอย่างเงี้ยหรอ เฮ้ยไม่มาเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห มาเลยเพื่อนมาเลยมาเลย ทุย เปิดทีละ10แล้วกัน นะครับเผื่อมันจะได้ประหยัดไปสัก100กูว่าเต็ม กูว่าเต็ม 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 เออทุกคนครับ ทุกคนครับ ทุกคนครับ แต่อะไรรู้ไหมถึงแม้ในหน้าเว็บเราเปิดได้ไม่ดีเท่าไหร่ใช้คำว่าไม่ดีเท่าไหร่แล้วกันผมจะไม่ใช้คำว่าเกลือเพราะผมรู้สึกมันไม่เกลือเฮียบอกไวๆเฮียไหนครับเฮียบุ๊กเหรอเดี๋ยวกูจัดให้ครับ พร้อมแล้วกดหนึ่งให้พี่หน่อยครับน้อง พวกมึงพร้อมแล้วกดหนึ่งให้พี่หน่อยครับโดยเฉพาะไอ้สองตัวที่มันอยู่ใน stream พี่เนี่ยพี่เตะแม่งจนผอมสองตัวเลย นะครับอ่ะ มาครับเพื่อน ID นี้นะครับเป็น ID ของเฮียบุ๊กเซียก้านะครับก็คือง่ายๆเขาเป็นญาติกับบาเลนเซียก้าทุยไม่เกี่ยวเฮียหรอกครับเพื่อนเงิน M ไม่นับเหมือนเดิมครับอ่ะทุกคนครับเหมือนเดิมครับและใบเนี้ยแหละ การ์ดออที่กูจะให้พวกมึงดูไป การ์ดออ BDO โห GRU อีกแล้ว สเปนแอะ โลมาซานโชอ่ะไม่ใช่ยังไม่ปะ แองเจลีน่าครับแองเจลีน่าเอ้ยแองเจลิโน่ครับแหมหน้ากูจะหลุดนะครับไปที่กล่องกีตาร์ซุปเปอร์อ้วนไปครับเพื่อน ไปครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
เฮ้ย CU CUST ซูเคไอ้ซูเกอร์เฮ้ยอันนี้แพงผมจำได้10 ล้านเองเหรอ10 ล้านเองเหรอซูเคอร์ ผมขออนุญาตเปิดการ์ดใบนี้ด้วยการทำปากจูไปเลยนะครับน้องอันนี้หน่อมาเฮียอะไรล่ะครับหิวหรือไงล่ะกูจะบ้ามึงหิวเหรอมึงหิวเหรอครับน้อง ไปครับ BDO เยมัน Mattheus เฮ้ย Mattheus BDO Mattheus BDO ฟิลิปลามมัน CDM เหรอใช้คำว่าหัวดอครับหัวดอหัวดอ อะ ทุกคนครับ ใบนี้ใบสุดท้ายแล้วครับของกิจกรรมที่ดีที่สุดในครึ่งปีหลังของการีน่านะครับ ซึ่งกิจกรรมแม่งดีขนาดนี้กูงงทำไมกูทำได้ไม่
กูให้ได้สักทีเถอะอา9+7
กูให้เดี๋ยวมึงบ้าไม่มีบวก7ถ้าเกิดมันมาต้องบวก8แล้วนะครับน้องไปครับเพื่อนใบสุดท้ายโอ้โห2ไม่หยุด นรก เฮ้ยวิดีโอ เฮ้ย จอห์นเบส135จอห์นเบส135เย้ ดีปะวะ ดีอะวะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ จอร์จเบสอะความเร็ว135นะเว้ยตัวที่ดีที่สุดอะมันมี CU ออกมาแล้วถูกป่ะ CU มันออกมาแล้วแต่ตอนนี้เราได้ BDO มา Full Man U นะครับ จัดไปกับเพื่อนว่าไหนดีกว่ากันนะผมเทียบแบบสไตล์นี้เลยนะครับน้องชายเชี่ยผมบอกเลย BDO ดีกว่าครับพลังแฝงก็ดีกว่าครับ ดีกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะไอสัตว์มี selfish เห็นแก่ตัวไอ้เหี้ยมันทำเหี้ยอะไรเนี่ย กูจะบ้า พลังแฝง selfish แต่มี finesse shot ลูกปั่นครับ ผมบอกเลยว่าดีกว่าครับยิงไกลก็พลังเยอะกว่าพลังเยอะกว่าหมดครับ จอร์จเบส BDO ครับตอนนี้คือปี top ที่สุดครับใครอยากได้จอร์จเบสนะครับดันราคารอโอ้โหดันกันรัวๆดี ทรงนี้ผมบอกเลยดันกันรัวๆครับนักเตะดีครับใครๆก็ต้องอยากได้เป็นเรื่องปกติครับน้องชายเฟลิปลามอย่างนี้ดันกันรัวๆดันกันขึ้นไปครับน้องตัวแรกๆของเซิร์ฟ
2,000 years later.
มันติดได้ไงฟ้าคุเฮ้ยตอนอาแจกมันรองแชมป์ UCL คุณเคน ปีนั้นอาแจกอ่ะ พี่บอลโดนอะไรแท้อ๋อแมวบ้าอะไรกันคุณ ขอให้ได้อาก้าบวก7เอายาคูบู เก็บปากไว้แดกข้าวไหมล่ะ คุณอ่ะ พร้อมแล้วกด1ครับเพื่อนพวกมึงพร้อมแล้วกด 1
ผมว่าไอคิวบวกดีๆนั้นแหละคือ power shot ที่มันเอาเข้ามาแล้วเอาออกลักษณะประมาณนั้นเตรียมเลย
QDD อ๋อไฟก้อย ก็รอดูครับรอดู บอกตามตรงลุกชอแทนดอกูเถอะ ใช่ครับลุกชอแทนดอกูครับแล้วส่งแม็กควายลงมาแม็กควายเล่นดี
เปิดกิจให้หน่อยได้ไหมครับ200แต่พี่เติมตังเปิดให้ผมด้วยนะ55
นะครับ เฮ้ยได้ครับ ขำคุยอะไรอะน้องไอสัตว์เดี๋ยวกูต่อยกูหลงดีใจ ไอวิทย์ครับคุณเวตั้งแต่วีคที่แล้วครับประมาณวันพุธมั้ง น่าวันพุธครับคุณเว นะครับและคือกูไปเที่ยวเขาใหญ่มา2 วันไอสัตว์หมดหล่อเลยเฮียกูไม่ถ่ายรูปเลยสัตว์ กูไปเขาใหญ่กูไม่ถ่ายรูปเลยครับเวจะอ้วกบารมีพี่เวอาซามากูไม่ได้อยากได้อาซาแล้วไงอ่ะมีคนบอกเงินเอ็มไม่นับได้ครับน้องชาย
สวัสดีครับพี่เวสวัสดีไอ้บอล
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เวสวัสดีไอ้บอล เฮ้ยมึงเรียกกูดีๆหน่อยน้อง ไอ หน้าหยีเวมันน่าเคารพกว่ากูตรงไหนครับ แล้วประเด็นอ่ะน้องอย่าพูดชื่อเวพี่ได้ยินน้องพี่ไม่อยากได้ยินชื่อคนจังลีจังไรอย่างนี้ครับ นะครับใช่ครับร้อนค่าพูวิลล่าครับโดนไป 7,000 ครับ อ่ะทุกคนครับ 10,000 บาทนะครับ1ใบ2ใบ3ใบ เอาพูดตรงเลยนะ กูช็อกคือ 10,000 บาทนะครับวัดกับการ์ดแค่ แป๊บหนึ่งนะวัดกับการ์ดแค่4ใบ ไม่เป็นไรพี่เชื่อว่ามือพี่แม่งสามารถเปิดที่ได้ดีได้นะครับน้องชายพี่ทุกคนครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยใครสนใจสนับสนุนกันก็ยังโดเนทสนับสนุนให้พี่ได้นะครับน้องชายรักทุกคนครับเพื่อนใบละ 2,500 ไปก่อนเลยครับใบแรกการ์ดออครับใบนี้น่าจะการ์ดที่สุดครับใบแรกเราต้องไม่คาดหวังกับมันต้องไม่คาดหวังแต่มันบวก8ชัวร์ละ แต่อย่าไปคาดหวังกับมันเยอะครับน้อง GRU บราซิลไม่คาดหวัง LW กาก้าไม่คาดหวังกาก้าไม่คาดหวังวิโอ้โหเฮียวีนี้พ่อมึงตายพลังอะไรเนี่ย เฮ้ย วีนี้พลังแค่นี้หรอ ใช่เหรอวะ <laughs> ไอ้เหี้ย พลังแม่งเหมือนปีแบบ ปีเก่าๆเมื่อ4 ปีที่แล้วอ่ะ ไอสัตว์ปีโป้บ้าหรือไงล่ะคุณจานไว้ได้ยวนครับ พี่โทนี่ได้กุลิตกุลิตเขาไม่นับหรอกปีเก่าไว้แกทุกคนครับคุ้มกด1เกลือกด2ครับ คุ้มกด1เกลือกด2ครับไปครับเพื่อนเมียคนกด1ไปครับน้องชายพรี ลุยครับน้องชายพรีไปครับ เฮ้ยบราซิลอีกแล้วเหรอ CB เฮ้ยใครวะอาร์เซนอล พี่ใส่แพมเพิร์สดอกมันตูมกระดอกูครับมาครับทุกคนเหมือนเดิมครับคุ้มกด1เกลือกด2ครับเพื่อน คุ้มกด1เกลือกด2ครับ107บวก8ครับ BDO 25 SR GRU CU EP ครับน้องชาย
จะทำได้ไหม
นี่กูมีเพลงเรียกคิง จะทำได้ไหม เอามาครับเฮียเอามาครับเฮียนี่ไอ้แก่โทรเต้นนี้มาครับเฮียพี่โทกูเอ้ย สวยครับ เฮ้ยโอ้โห GRU ฝรั่งเศส CB ฝรั่ง เอาดีๆไอ้เหี้ยเอาดีๆ มึงเอาดีๆน้องๆใครรู้บ้างครับของจริงนั้นอยู่ที่ไหนเองลองพิมพ์บอกพี่ทีสิ น้องชาย ของจริงนั้น มันอยู่ที่ไหนครับน้องชาย ของจริงนั้นมันอยู่ที่ใบ เฮียเลยเหรอครับไอสัตว์ปัญญาอ่อน
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
อายุก็30กว่าๆแล้วทำตัวยาอ่อนอีกไอแก่ชิน
เปิดสิเฮียไม่บอกสักทีล่ะครับน้อง ไปครับ เฮ้ยแต่ผมมองว่ามันเข้าใจได้การออก
ซีรีส์ฮอร์โมนอ่ะมันนานมากแล้วพี่บอลเผื่อน้องๆไม่รู้นี่ครับ
ครับ ใช่ถูกต้อง
ภาพตัวอย่าง
น้องมีภาพตัวอย่างนะครับซีรีส์ฮอร์โมนนะครับ ก็เผื่อใครอยากรู้จักเจ้าของไอดีเพิ่มเติมนะครับก็ไปไล่ดูซีรีส์ฮอร์โมนเดี๋ยวผมเอารูปให้ดูขอบคุณมากน้องนะครับน้องเผื่อใครยังแบบ
https://postmg.cc/34rmnz3c
ไม่รู้จักนะครับน้องชายอันนี้ครับซีรีส์ฮอร์โมนนะครับน้องชาย นี่ดูหนังไหมเย็นนี้จะโอเคทำปากจุ <laughs> นี่นะครับน้องชายใครยังไม่เคยดูนะครับ นี่ครับน้องตอนนั้นพี่ก็ไปแสดงเนี่ยทรงผมมา รักไผ่ทำปากจู๋อย่างเงี้ย เฮียอะไรสัตว์เหมือนปลาบูเลยชิบหาย